ซี อี โอ ของสายการบินเจจูแอร์ออกแถลงการขอโทษจากกรณีที่เครื่องบินเจจูแอร์ประสบอุบัติเหตุตกและเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ นายคิมอีแบร์ ซี อี โอ ของสายการบินเจจูแอร์พร้อมด้วยผู้บริหารคนอื่นๆของทางสายการบินโค้งศีรษะต่อหน้าสื่อมวลชนเพื่อขอโทษหลังจากเครื่องบินโดยสารของสายการบินประสบเหตุถลายออกนอกรันเวย์และพุ่งชนกับรั้วของสนามบินจนทำให้เกิดระเบิดและไฟไหม้อย่างรุนแรง โดยนายคิมได้กล่าวว่าเขาอยากขอโทษอย่างจริงใจและแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดรวมไปถึงครอบครัวของเหยื่อทุกคนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้โดยขอแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ ซึ่งไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขออภัยเป็นอย่างสูงต่อผู้โดยสารทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในสายการบินเจจูแอร์มาโดยตลอด สำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้สำนักงานดับเพลิงเกาหลีเชื่อว่าเกิดจากเครื่องบินชนกับนกและสภาพอากาศที่เลวร้าย โดยมีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับสนามบินเห็นประกายไฟปะทุขึ้นที่ปีกด้านขวาของเครื่องบิน อย่างไรก็ดีสาเหตุที่แน่ชัดยังอยู่ระหว่างการสอบสวน ขณะที่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้คือรันเวย์ของท่าอากาศยานนานาชาติมูอันที่เครื่องบินของสายการบินเจจูแอร์ลงจอดนั้นอาจจะสั้นเกินไปเมื่อเทียบกับสนามบินพาณิชย์อื่นๆในกรุงโซล